แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ UJ สกุลเงิน UJ นั้นตลาดทำกรอบ sideway ซึ่งมีฐานแนว ต้านเนี่ยอยู่ที่โซนราคา 151.79 กับ 151.97 และมีฐานแนวรับ อยู่ที่โซนราคา 151.09 กับ 150.99 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ย มาทดสอบ ที่โซนแนว รับ swing low และรอสัญญาณรูปแบบ chart pattern ให้มีการเกิดสัญญาณรูปแบบ chart pattern ที่เป็นรูปแบบของโครงสร้างเทรนขาขึ้น เราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปเก็บราคา ที่แนวต้าน swing high ด้านบน ที่ราคาแถว151.97 เมื่อราคาถึงโซนแนวต้าน swing high ด้านบน เราจะรอสัญญาณรูปแบบ โครงสร้างตลาดให้เกิดการทำรูปแบบที่เป็น โครงสร้างเทรนขาลง แล้วเราก็จะหาจังหวะ sell ลงมา แล้วมาเก็บ TP แถวๆราคา swing low ที่ แนวรับ swing low ด้านล่างที่ราคา 151.092 ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดในกรอบ sideway ของคู่สกุลเงิน UJ